สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับ Stock News Update นะครับในช่วงของ Post Market Report นะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมสุภชัยปกป้องครับ
ผมอดุลมูสิกะครับ
คุณอดุลเมื่อวานหุ้นไทยปรับตัวลดลงนะครับวันนี้ดูแล้วสถานการณ์เป็นไงบ้างครับวันนี้ฮะ
ครับ ครับ วันนี้ก็เป็นการ take rebound ขึ้นมาได้ครับ คุณสุภชัยครับ
ครับ
ก็บวกได้เล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ระหว่างวันครับดูได้ชัดว่าวันนี้ยังเคลื่อนไหวในแดนบวกแดนลบนะครับผมแต่ก็
อือฮึ ครับ อือฮึ
take rebound ขึ้นมาได้ครับทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดอยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด จุดครับ เพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด จุด หรือว่าบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทครับ ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้นมา หกร้อยสอง หลักทรัพย์ ลดลงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง ห้าร้อยหกสิบสอง หลักทรัพย์ด้วยกันครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าเป็นการเก็งกำไรในรายตัวเป็นส่วนใหญ่ครับผม
อือฮึ
โดยเฉพาะ
ครับ
มีการคาดการณ์กันว่าหุ้นที่มีผลประกอบการไตรมาสสามจะออกมาดีครับทาง
อือฮึ
ทำให้ทางนักลงทุนครับเข้าเก็งกำไรเป็นรายตัวไปนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับตลาดหุ้นไทยก็ยังไม่มีปัจจัยใหม่เข้ามาสนับสนุนในการลงทุนนะครับผม
ครับ
และก็ยังอยู่การรอการประชุมคณะ ทางธนาคารกลางยุโรปนะครับผมในวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ แล้วก็มีการรอการประชุมของเฟดนะครับผมในสัปดาห์หน้าครับผมใน
ครับ
โอกาสปรับลดวงเงินหรือว่า คิว อี นะครับผมก็เป็นปัจจัยที่ยังต้องจับตามอยู่ครับคุณสุภชัยครับ
อืมนะครับอันนี้ก็เป็นในแง่ของภาพรวมวันนี้ก็ดูแล้วก็เหมือนกับยังไม่ชัดเจนนะคุณอดุลนะในแง่ของดัชนีก็ดูเหมือนกรอบในการเคลื่อนไหวและที่สำคัญวันนี้ที่บวกได้ก็ต้องบอกว่ามีหุ้นตัวหนึ่งวันนี้มาอีกแล้วฮะนั่นก็คือเดลต้าวันนี้ก็ดูเหมือนว่าเดลต้าวันนี้ที่บวกมาสิบแปดบาทมีผลต่อดัชนี
ครับ
หนึ่งจุดแปด จุดกว่าๆนะครับเท่ากับว่าวันนี้ที่บวกไป
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย เดลต้าเลยนะ ต้องยกให้เดลต้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
วันนี้บวกมา สิบแปด บาท แต่อย่างไรก็ตามฮะต้องระวังฮะวันนี้พาขึ้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะจับตาดูให้ดีว่าเดลต้าจะพาลงหรือเปล่านะครับก็เนื่องจากว่าวันนี้ดูเหมือนเก็งกำไรเรื่องงบใช่ไหมฮะแต่ว่างบออกมาจริงๆคุณอดุลฮะเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้เองฮะปรากฏว่ากำไรเขาลดลงนะสำหรับเดลต้านะครับในงวดของไตรมาสสามที่ผ่านมานะครับเพิ่งแจ้งต่อตลาดทรัพย์มาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับนี่ฮะกำไรไตรมาสสามอยู่ที่อยู่ที่
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทจากเดิมนะฮะไตรมาสสามปีที่แล้ว สองพันหกร้อย กว่าล้านคุณอดุล
อืมครับ
กำไรหดฮวบลงไปเลยนะฮะและก็ที่สำคัญคือ รายได้เนี่ยเติบโตนะฮะแต่ว่ากำไรหดหายและที่สำคัญคือกระแสเงินสดก็ต้องบอกว่าหดหายลงไปด้วยเหมือนกัน
ครับ
ก็เรียกว่าเดลต้ากำไรหดเงินสดหายอะไรประมาณนั้นนะฮะก็น่าจับตาดูนะครับวันนี้พาขึ้นพรุ่งนี้จะพาลงหรือเปล่านะฮะติดตามดูอันนี้ก็สำหรับกรณีของเดลต้าซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันเกี่ยวโยงครับเพราะว่าวันนี้ถ้าไปดูในมูลค่าการซื้อขายก็ถือว่าก็หนาแน่นอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือแน่นอนนะครับว่าทำเป็นตัวดันดัชนีในวันนี้สำหรับเดลต้านะครับอันนี้ก็เป็นเป็นภาพในแง่ของตัวดัชนีนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้าอันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ ครับอันดับแรกเป็นตัว KBank มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ลดลงไป หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์อันดับสองเป็น เค ซี อี มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ แปดสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้นมา สองบาทยี่สิบห้า สตางค์ อันดับสามเป็นปตท.มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ สามสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ลดลงไป ยี่สิบห้า สตางค์อันดับสี่เป็น เอ โอ ที มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ หกสิบสี่ บาท ลดลงไป หนึ่ง บาท และอันดับห้าเป็น เอส ซี จี พี มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
ครับ
ราคาหุ้นปิดอยู่ที่ หกสิบสี่ บาท เพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาทครับ คุณสุภชัยครับ
ถ้าดูในห้าอันดับแรกเห็นได้ชัดนะครับวันนี้กสิกรไทยหุ้นแบงก์ถูกเทขายอยู่นะฮะ
ครับ
ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานเลยนะฮะสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์นะโดยเฉพาะกสิกรไทยก็โดนขายทำกำไรออกมานะครับอันดับสอง เค ซี อี วันนี้ก็ต้องบอกว่า เค ซี อี นี่ปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมๆกับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะ
อืมครับ
เคซี อี ฮาน่า แล้วก็รวมถึงเดลต้าเมื่อสักครู่ที่พูดถึงเนี่ยนะฮะก็มาเหมือนกันกระแสเห่อเทสลาอยู่ตอนนี้นะฮะเพราะว่ามีเรื่องของเทสลาที่ว่ามีบริษัทที่มียอดขายนะฮะที่มีคำสั่งซื้อนะฮะหนึ่งแสนคันก็เลยทำให้เนี่ยกระตุ้นว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้แสดงว่าคนที่ผลิตชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์น่าจะได้ประโยชน์หรือเปล่า
อืม ยานยนต์ ครับ
อันนี้ก็เป็นที่มาของกระแสเห่อเทสลาวันนี้หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมายกแผงเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็อยู่ในอันดับติดดูในห้าอันดับแรกก็คือตัวของ
ครับ
เค ซี อี นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูแง่ของพอร์ตลงทุนรายกลุ่มกันสักนิดหนึ่งฮะวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้กองทุนขายสุทธิต่อเนื่องนะครับวันนี้ขายไป สอง พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท บัญชีโบรกเกอร์ซื้อสุทธิไป สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท
ครับ
นักทุนต่างชาติซื้อสุทธิไป แปดสิบ ล้านบาท นักทุนรายย่อยซื้อสุทธิไป
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทครับ
อ่าอันนี้ก็ในแง่ของพอร์ตลงทุนรายกลุ่มต่างชาติโอ้โหขายเยอะนะฮะ สองพันสองร้อย
ครับ
กว่าล้านบาทนะครับเอ่อขออภัยกองทุนกองทุนฮะกองทุนขายสุทธิแต่ว่าต่างชาติก็ยังซื้อนิดๆนะจิ๊บจิ๊บแปดสิบกว่าล้านบาทซื้อสุทธินะรายย่อยวันนี้ก็ซื้อสุทธิเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าวันนี้มีกองทุนขายเพียงแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของวันนี้นะครับถ้ามองไปถึงวันพรุ่งนี้บ้างครับคุณอดุลนะมองกันยังไงดีครับ
ไอ้ก็ ครับ ครับแนวโน้มวันพรุ่งนี้ครับนักวิเคราะห์มีการประเมินไว้นะครับว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยครับยังคงแกว่งตัวต่อเนื่องได้นะครับผม
ครับ
และมีโอกาส ที่จะมี rebound ได้นะครับผมโดยให้กรอบแนวรับนะครับอยู่ที่
อือหือ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า จุด แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับผม
อือหือ
แต่วันนี้ถ้าดูนะครับผมดัชนีตลาดหุ้นไทยมีการ
ครับ
rebound ขึ้นมาแล้วนะครับคุณสุภชัยครับก็ปิดบวกได้อยู่ครับ
อืม อืม อ่าอันนี้ในส่วนของดัชนีในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะก็อยากให้ติดตามนะพรุ่งนี้ก็แน่นอนฮะก็จะมีโดยสัปดาห์นี้แล้วกันนะฮะตอนนี้เราไม่ทราบชัดเจนนะครับเรื่องของบริษัทจดทะเบียนที่จะประกาศงบออกมานะวันนี้ก็หลายๆบริษัทที่ประกาศออกมาแล้วก็แน่นอนนะฮะที่ออกมาเมื่อสักครู่ก็คือเดลต้าต้องจับตานะครับเพราะว่าวันนี้
ครับ
กำไรที่ออกมามันน้อยนะ
ครับ
ลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนะจะด้วยเหตุผลเรื่องของน้ำท่วมอะไรก็ว่ากันไปแต่กำไรมันลดลง แล้วก็กระแสเงินสดก็หดลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจวันนี้ บวกมาสิบแปดบาทพรุ่งนี้น่าจับตาดูนะฮะว่าจะเป็นเพราะถามสาเหตุที่บอกว่าทำไมถึงพูดถึงเดลต้าเพราะว่าถ้าเดลต้าลงนะ มันฉุดดัชนีลงไปด้วยเหมือนกันนะ
ครับตัว
อ่าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็อยากให้จับตาอีกสองหุ้นนะฮะคุณอดุลฮะผมเพิ่งได้ข้อมูลมาเมื่อสักครู่นี้เอง เอ่อเรื่องของหุ้นที่มีแนวโน้มส่อเค้าว่าจะหลุดจาก เอ็ม เอส ซี ไอ ฮะ
อืม ครับ
สองหุ้นนั่นก็คือตัวของ บี เอ เอ็ม ฮะ ตัวของบริษัทบริหารสินทรัพย์นะฮะก็คือตัว บี เอ เอ็ม และก็อีกหุ้นหนึ่งก็คือราชกรุ๊ปฮะมีข่าวมาว่า จะหลุดจาก เอ็ม เอส ซี ไอ รอบนี้นะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็ลองติดตามดูนะครับอาจจะมีรายละเอียดก็อาจจะติดตามได้ในหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นฉบับในวันพรุ่งนี้นะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าให้จับตาดูไว้ให้ดีสำหรับหุ้นหลายๆหุ้นที่ก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์ขายทำกำไรออกมาได้นะฮะอันนี้ก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับเอาละเดี๋ยวมาสู่ประเด็นที่น่าสนใจกันบ้างครับคุณอดุลครับวันนี้ก็หยิบยกหุ้นตัวหนึ่งก็ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยสู้ดี
ครับ ครับ
นะฮะนั่นก็คือตัวของ เจ อาร์ ดับเบิลยู Utility นะครับหรือว่า JR นั่นเองนะครับ ประเด็นที่เราพูดคุยก็คือว่าโอเคละงบไตรมาสสามออกมาอาจจะไม่ค่อยดีอาจจะชะลอตัวแต่
ครับ
หลังจากนั้นจะก้าวกระโดดอ่าเขาเรียกว่าเนี่ยฮะก็โจหัวกันว่า JR กำไรชะลอตัวก่อนก้าวกระโดดอ่าเป็นยังไงบ้างครับคุณอดุลฮะ
ครับผมที่บอกว่าจะชะลอตัวนะครับผมเพราะว่าไตรมาสสามนักวิเคราะห์มีการประเมินไว้นะครับว่ากำไรปกติของไตรมาสสามจะอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านบาทครับซึ่งจะลดลงประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าครับจากผลของ ในช่วงล็อกดาวน์นั่นเองนะครับผมในระหว่างช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมที่ผ่านมาครับทำให้ไม่สามารถเข้า
ครับ อือฮึ
หน้างานได้เต็มที่นะครับผมแล้วก็ทำให้งานเดินหน้าช้ากว่าแผนที่กำหนดไว้ครับคุณสุภชัยครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีการประเมินไว้ว่ารายได้ในไตรมาสสาม คาดว่าจะลดลงประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางนักวิเคราะห์ยังมีการคาดการณ์กันว่ากำไรครับ จะโตประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนได้อยู่ครับ
ครับ
ซึ่งทางกำไรไตรมาสสามนะครับผมที่มองว่าจะชะลอตัวครับผมแต่นักวิเคราะห์มีการประเมินไว้ว่าไตรมาสสี่ครับจะเริ่มฟื้นตัวอย่างชัดเจนครับคาดว่าจะทยอย
อือฮึ ครับ อือฮึ
ฟื้นตัวหลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะครับผมและก็คาดว่าจะได้
ครับ
ทำให้ผลการดำเนินงานกลับมาเร่งตัวขึ้นได้อีกครั้งครับผมโดย
อือฮึ
ในช่วงปลายไตรมาสสี่ปีหกสิบสาม หกสิบสองนั่นเองขออภัยหกสิบสี่นั่นเองนะครับ
ครับ
โดยคาดการณ์กันว่าครับกำไร ของ ปีสองพันหกสิบสี่นะครับผมจะอยู่ประมาณสองร้อยสามสิบหกล้านบาทครับซึ่งจะเติบโตประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนครับผม
อือฮึ
แต่ก็มีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับผมคือนักวิเคราะห์มีการประเมินไปปีสองพันหกสิบห้าครับ
อือฮึ ครับ
คาดว่ากำไรจะอยู่ประมาณ สามร้อยหกสิบสองล้านบาทครับจะเติบโตประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนนั่นเองครับ
อือฮึ
โดยที่กำไรจะเพิ่มขึ้นครับผมก็มีงานเข้ามาหนุนนะครับหรือว่า backlog ครับเพิ่มขึ้นมาโดยเฉพาะโครงการใหญ่
อือฮึ
เปลี่ยนสายไฟฟ้าไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินตามแนวรถไฟสายสีเหลืองและก็ ชมพูเฟสสองนั่นเองครับคุณสมชัยครับแล้วก็คาดว่าจะ
อือฮึ
เข้ามาหนุน backlog ทะลุ หนึ่งหมื่นล้านบาทในปีข้างหน้ารวมถึงงานด้าน สถานีชาร์จ อี วี ครับแล้วก็งาน
อือฮึ
วิศวกรรมเข้ามาหนุนด้วยครับ
ครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องดูน่าสนใจฮะไตรมาสสามที่คุณอดุลพูดถึงคืออาจจะชะลอตัวนะครับคือประเด็นคืองานเขามีอยู่แล้วฮะแต่เพียงแต่ว่าเขาหน้าเข้าหน้างานไม่ได้
ครับ
เพราะมันมีเรื่องของการปิดแคมป์คนงานเรื่องของสถานการณ์ของโควิดก็เรียกว่าหนึ่งปิดแคมป์นะฮะพอปิดแคมป์ปุ๊บงานหลักๆเข้าเข้าไม่ได้งานของ JR ก็เข้าไม่ได้เหมือนกันก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่างานเนี่ยก็ไม่เสร็จแล้วก็ไม่สามารถที่จะส่งมอบได้พอไม่ส่งมอบได้ก็ไม่มีการบันทึกรายได้เข้ามานะฮะหรืออาจจะบันทึกได้น้อยลงอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแต่ว่า
ครับ
แต่ภายหลังจากนั้นเนี่ยสิน่าสนใจว่าตั้งแต่ไตรมาสสี่นี่
ครับ
การคลายล็อกดาวน์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะกลับมาเหมือนกัน เพราะงานก็มีอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าเขา
ครับ
ไม่มีคนไปทำงานนะฮะคนงานไม่มีในช่วงนั้นก็เลยทำให้งานมันไม่เดินนะฮะแต่ว่าจุดที่น่าสนใจที่คุณคุณอดุลพูดถึงคือ งานที่เป็นโรงไฟฟ้าใช่ไหมฮะเปลี่ยนสายอากาศสายไฟฟ้าจากบนอากาศนะฮะลงดินนะฮะตามแนวของรถไฟฟ้าสายสีชมพูและก็สายสีเหลืองนะฮะไอ้ตรงนี้ผมว่ามันจะมีที่บอกว่าเฟสสอง
ครับ ครับ
คือเดิมเนี่ยเขาได้สายสีเหลืองอยู่จริงๆเนี่ยสายสีเหลืองนะครับคุณอดุลถ้าเกิดไม่ผิดพลาดเรื่องของโควิดนะในช่วงของไตรมาสสามไตรมาสสี่ปีนี้จะได้รับเข้ามาเยอะ เพราะมันมีสายสีโดยเฉพาะสายสีเหลืองที่เขาที่จะเริ่มมีการทดลองไงเพราะฉะนั้นเนี่ยงานพวกนี้มันจะเสร็จแล้วแต่ปรากฏว่าเจอโควิดปุ๊บก็เลยทำให้ต้องเลื่อนไปเสียดายเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเฟสสองเฟสสามเนี่ยยังไงเขารับอยู่แล้วไงคุณอดุล
อื ม ครับ ครับ อืม
สีสีเหลืองกับสีชมพูอย่าลืมนะฮะไกลนะฮะ
สิ ครับ
สีเหลืองก็แถวๆนะฮะอ่อนนุชใช่ปะฮะ นู่นนะวิ่งไปเข้าลาดพร้าวใช่ปะฮะแล้วก็ออกไปนู่นนะไปชนแถวเมเจอร์ซีนีเพล็กตรงนั้น
อืม
ก็เส้นยาวนะลาดพร้าวศรีนครินทร์ใช่ไหม
ยาว ครับ
สีสีชมพูก็นู่นเลยฮะจากกมแปดแถวนู้นนะฮะมีนบุรี
มีนบุรี
ไปนู่นเลยฮะแถวแถวเมืองทองอะไรตรงนั้นผ่านเมืองทองอะไรประมาณไปนู่นนะฮะปากเกร็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยสายมันยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเป็นช่วงๆในการในการทำลง
อืม
สายไฟลงดิน
ครับ
เมื่อได้งานหนึ่งแล้วงานสองมันไม่ยากนะคุณอดุลมันมีโอกาสได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
ดูแล้ว JR ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยผมว่าน่าสนใจอย่างที่ backlog หนึ่งหมื่น ล้านผมว่าอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำไปว่าในงานเพราะมันมีเข้ามาเยอะและงานนี้มันงานเฉพาะด้วย
ครับ
ส่วนส่วนตัวของ JR จะไป sub ให้ใครนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่หนึ่งในนั้นน่าดูฮะ JR และก็ อาร์ ที ด้วยนะ
อืมครับ
อาร์ทีนี่ก็จะส่วนใหญ่ก็จะมารับต่อเนื่องไปจากตัวของ JR เหมือนกันในบางงาน
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจฮะสำหรับ JR และการกลับมานะครับเห็นมีการประเมิน target price ไว้ด้วยใช่ป่ะฮะจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสฮะคุณอดุลฮะ
ครับผมถ้าดูนะครับผมราคาเป้าหมายนะครับอยู่ที่ สิบ บาทนะครับของตัว JR ครับผมซึ่งถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันคือ
อืม
เจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับก็ยังมี
อือฮึ
upside อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมสามสิบ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ๋ออันนี้สำหรับ upside ก็น่าสนใจฮะสำหรับตัวของ JRW Utility นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ดูแล้วงานเยอะฮะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะ โดนเรื่องของโควิดนะฮะทำให้ผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงของไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็อาจจะปีอาจจะไม่ดีขึ้นร้อนแรงมากนักเพราะว่าเป็นเรื่องของช่วงนี้ฤดูกาล หน้าฝนใช่ไหมฮะ
ครับ
มีเรื่องของน้ำท่วมอะไรต่างๆก็อาจจะช้าบ้างแต่ว่าโอเคแหละพอหลังจากพ้นจากช่วงนี้ไปผมว่าน่าสนใจฮะสำหรับ JR ราคาก็ดูเหมือนจะกลับมาไม่เยอะนะตอนนี้ยังอยู่แค่เจ็ดบาทเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะอันนี้ก็ลองติดตามดูฮะสำหรับ JR นะครับก็น่าสนใจนะครับว่าจะไปยังไงต่อเพราะอย่าลืมนะเขามีทั้งงานวิศวกรรม งานนำสายไฟลงดินนะครับแล้วก็มีเรื่องของ
ตอนนี้
สถานีชาร์จใช่ไหม
ชาร์จอี วี ค่ะ
อ่านะฮะก็น่าสนใจเลยนะสำหรับตัวของ JR นั่นเองนะครับอันนี้ก็ เป็นประเด็นที่เรามาพูดคุยกันนะครับอ่าแล้ววันนี้ต้องขอตัวหลายๆท่านนิดหนึ่งนะฮะว่าเราทั้งสองคนยังวันนี้ต้องขออนุญาตไม่พูดคุยแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่าผมเองติดภารกิจที่จะต้องออกไปก่อนหกโมงนะฮะเพราะฉะนั้นต้องขออภัยคุณผู้ชมนิดหนึ่งฮะวันนี้ต้องขออนุญาตลากันเร็วนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้ขอชดใช้แล้วกันนะฮะคุณดูนะฮะ
ได้
ในแง่การการพูดคุยกับคุณผู้ชมนั่นเองฮะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน